สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่อง Butterfly Film สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่2งานด้วยกัน นะครับผม ก็ วันนี้นะครับ เราก็มาดูงานว่ามีที่ไหนกันบ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูงานของน้องต้นข้าวกันนะครับ น้องต้นข้าวก็ได้โพสต์ไว้ในเพจนะครับผม 20 นาฬิกา เทศกาลกินกุ้งแม่น้ำและ มหกรรม อาหารร้านเด่น ร้านดัง ลานจอดรถหน้าห้างบิ๊กซี อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีก็คือบิ๊กซีสระบุรีขออภัยครับ บิ๊กซีสระบุรีนั่นเองนะครับเป็นพันแต่เช้าเลยนะครับโอเคนะครับ ก็คือ2 ทุ่มของงานแรกเนี่ยนะครับอยู่ที่ลานจอดรถเนาะ นะครับบิ๊กซีสระบุรีนะครับ ก็อันนี้คืองานแรกนะครับก็คือเริ่มแบบไม่ดึกมากก็คือ2 ทุ่ม นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปกันต่องานที่2นะครับ เวลา 22 นาฬิกานะครับงานกาชาดปันน้ำใจ Red Coat Fair นะครับ สี่แยกไฟแดง บางปะอิน จังหวัด อยุธยานะครับ เขาบอกว่าสี่แยกไฟแดงบางปะอินนะครับ มันอยู่ใกล้ใช่ไหมทุกคนหมายถึงว่าถนนที่มันมี สี่แยกไฟแดงแล้วก็มี ตลาดหรืออะไรอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นงานกาชาดใช่ไหมครับทุกคนอยู่ที่อำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดอยุธยา อันนี้ก็คือ4 ทุ่ม นะครับ งานแรก2 ทุ่มงาน2 4 ทุ่ม นะครับ จากบิ๊กซีสระบุรีมาที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะครับ ประมาณกี่กิโลครับทุกคน นะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าผมเองนะครับก็ไม่ได้ไปไลฟ์สดไม่ได้ไปถ่ายคลิปน้องต้นข้าวนะครับเพราะว่า อยู่ดูแลแม่นะครับก็3 วันนะครับตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ27 28วันนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง29ที่จะได้อยู่บ้านนะครับ30ตอนเช้า เดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพื่อที่จะไปรอไลฟ์สดถ่ายคลิปน้องต้นข้าวนะครับที่หนองเบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อีก2 วันเจอกันวันนี้
แล้ว30
10ก็เป็นวันสิ้นเดือน ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ต้องบอกเลยตอนนี้บรรยากาศที่บ้านหนาวทุกคนหนาวครับ โอ้โห ขนาดเนี่ยกลางวันเนี่ยยังรู้สึกหนาวเลยทุกคนถ้าเกิดไม่เดินไปตากแดดนะครับมีความรู้สึกว่าหนาวเลยนะครับยิ่งตอนเช้ายิ่งหนาวมากเลย นะทุกคนครับคือปีนี้หนาวมากครับ นะฮะหนาวมากเลยนะครับ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นานแล้ว รอชมจากระยองครับ กำลังใจให้เสมอและตลอดไปธิดาลูกทุ่ง รอชมไลฟ์สดลูกต้นข้าวคนเก่งครับ หนูน่ารักมากนะลูก แต่ อยากตีมือช่างตัดผมจัง หมายถึงว่า ช่างตัดผมมาตัดผมให้น้องสั้นเกินใช่ไหม นะครับผมก็มีความรู้สึกว่า น้องต้นข้าวตัดผมสั้นมากกว่าเดิมอีก นะครับตอนแรกก็ว่าสั้นแล้วนะอีรอบนี้สั้นกว่าเดิมอีกนะครับ นะฮะ อากาศ หนาวเย็นดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เข้าทางคืนวันศุกร์นอนอยุธยาต่อด้วยงาน ดวลเพลงวันเสาร์ ไม่ต้องตีรถ กลับให้เหนื่อยดีมาก ก็คือถ้าใครอยู่อยุธยาเนี่ย นะครับ28 29เนี่ยมันมีอยุธยา2วัน แต่ว่าที่สระบุรีน่ะนะครับก็คือต้องเดินทางไปนะแต่ถ้าเกิดว่าที่สระบุรีมันไกลจากอยุธยาก็ FC ก็รออยู่อยุธยาก็ได้จริงๆดูน้องวันละงานก็ได้นะครับเพราะว่า วันนี้มันมี2งานนะครับแต่ว่าอยุธยาน่ะ มันมี2วันนะครับ รอชมและขอบคุณสำหรับการแสดงที่ดีเยี่ยม เมื่อคืนสุขใจที่ได้ชมการแสดงและอิ่มบุญที่ได้ร่วมบริจาคช่วยพี่น้องชาวใต้ สาธุโมทนาด้วยนะครับ เมื่อคืนชมหน้าจอสนุกมากและอิ่มบุญกับหนูและโรงเรียนเก่ง มากจ้า ยินดีกับลูกสาว ทุกโอกาสที่ได้รับกำลังใจเสมอสระบุรีจ้า สู้ๆนะลูกสาวอากาศเย็นแล้วดูแลตัวเองด้วยหลายๆพื้นที่ก็เริ่มอากาศหนาวกันนะครับ แม่ร่วมบริจาคกับลูกต้นข้าวเมื่อคืนแล้วนะคะสาธุโมนาด้วยนะช่วยพี่น้องเปาได้นะครับ จัดไปนะครับทางหน้าจอนะครับ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะลูก ต้นข้าวสุปยารักน้องมากที่สุดนะครับ ระวังไม่สบายนะอากาศหนาวแล้วใส่เสื้อแขนยาวนะลูก ผมก็ว่า อีกหน่อยก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวแหละนักร้องนะครับเพราะว่ามันอากาศมันเย็น นะครับ วางแผนดีมากมาสระบุรี2 ทุ่มขากลับแวะเล่นที่อยุธยา4 ทุ่มเส้นทางเดียวกันเก่งมากๆนะครับ เพราะว่ารายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ยก็คือพรุ่งนี้ นะครับแน่นอนครับน้องต้นข้าวร้องเป็นคนสุดท้ายและได้ร้องแค่3เพลงเท่านั้น นะครับเห็นเขาบอกว่าที่เขาให้น้องต้นข้าวร้อง3เพลงเนี่ยน้องต้นข้าวเป็นแค่แขกรับเชิญนะครับน้องต้นข้าวเป็นแขกรับเชิญของรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับเลยได้ร้องแค่3เพลงแล้วก็อยู่ ลำดับสุดท้าย นะครับ โอเคสุดยอดครับเช้านี้โหวตให้น้องต้นข้าว TR80 แล้วครับ ก็คือโหวตให้น้องต้นข้าวกันเนาะนะครับ ปูเสื่อรอจ้าแต่วันนี้ต้องเอาผ้าห่มไปด้วยอากาศเย็นรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกอากาศหนาวเย็นมากจ้า จะรอชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านที่จังหวัดระนองส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวครับ อีก็เข้ากรุงและสวยจนล้น ได้หรือยัง ครับรอฟัง เดินทางปลอดภัยครับเจ้าแก้มป่องสุดยอด2งานอีกแล้วสู้ๆ หาเสื้อหนาวใส่นะลูกอากาศหนาวแล้วตอนขึ้นเวทีเวลา4 ทุ่มอากาศจะเย็นมากถ้าน้องมีหมวกไหมพรมก็เตรียมเอาไว้ถ้ามันหนาวมากก็ใส่ด้วยนะลูกดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะลูกอ่ะ พ่อแม่เป็นห่วงกันเนาะ ไม่อยากให้ลูกสาวของเราน่ะนะครับมีอาการเจ็บป่วยในช่วงฤดูหนาว ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงฤดูหนาวมาแล้วมาแบบเต็มเลย นะครับหนาวสมใจนะครับ มีงานแสดงเยอะๆนะจ๊ะน้องต้นข้าวรักษาสุขภาพนะจ๊ะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว สุดยอดมากๆคิวแสดงแน่นมากรอชมเลยแล้วเจอกันนะคะ รอชมจากระนองค่ะลูกแม่ร่วมสมทบช่วยน้ำท่วมแล้วค่ะ อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพด้วยนะลูกสาว รอชมจ้าเดินทางไปไหนมาไหน ขอคุณพระคุ้มครอง ทีมงานทุกท่านให้ปลอดภัย ตลอดการเดินทางครับ ที่บ้านผมหน้าหนาวไม่เท่าไหร่ ยุงก็มาพร้อมกับหน้าหนาวนี่แหละโอ้ช่วงหัวค่ำ ยุงเยอะมากนะครับยุงเยอะมากครับ ก็โห FC ก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากนะครับคอมเมนต์แตกเลยนะ คิวงานน้องต้นข้าวถี่จังเหนื่อยเหนื่อยแทนน้องจริงๆเด็กน้อย นึกถึงเพลงเก่า มากว่าคุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนเนื้ออุ่น เอาสักอย่าง อยากฟังน้องร้องเพลงคน
ของแคทลียา
วันนี้2งานสู้ๆนะต้นข้าวคนเก่งของพ่อแม่กำลังใจมีให้เสมอนะ รอชมค่ะ FC เชียงใหม่แล้วก็ FC บางปะอินรอค่ะ เดินทางปลอดภัยพักคุ้มครองคนการ อยู่กาญจนบุรีเหมือนกันเนาะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะทุกคน3งานอยู่บริเวณเดียวกันสระบุรีบางปะอินท่าเรือรอชมลูกสาวก็คือวันนี้2งานพรุ่งนี้อีก1งานก็เป็น3งานนะครับ2งานอีกแล้วเก่งมากๆทั้งทีมงานพ่อก๊อฟต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากๆนะครับหนาวแล้ว พี่จ๋าหนาวไหม น้องหนาวแล้วไอ้รอบนี้หนาวจริงๆทุกคนมันเหมาะกับเพลงนี้มากนะไอ้รอบนี้หนาวแล้วนะครับ รอชมลูกต้นข้าวดูแลสุขภาพด้วยนะลูกอากาศหนาวเย็นแล้วนะครับ รอชมไลฟ์สดทางบ้านค่ะขอเป็นกำลังใจให้ รอชมหน้าจอค่ะไว้งานสะพานข้ามแม่น้ำแควจะไปชมหน้าเวทีโอ้ใช่น้องต้นข้าวก็ ไปวันสุดท้ายเลยนะสะพานข้ามแม่น้ำแควจะถึงแล้ว นะครับ คือตอนนี้มันจะสิ้นเดือนพฤศจิกละเดือนหน้าธันวาละเร็วเนาะแป๊บๆจะปีใหม่แล้ว เร็วมาก วนกลับมาอีกนะครับ วันเวลามันเร็วมากเลยนะครับ รอชมที่หน้าจอที่บ้านเหมือนเดิมจ้าเหลือความสุข เดียวแหละขอฝากไว้กับหนูด้วยนะจ๊ะคนเก่ง ตามนี้นะทุกคนเนาะ ก็นะครับ ต้องบอกกับ FC ว่านะครับก็คืออดทนอีกนิดนึงนะครับคือแมงกะบี้เองก็ขอ อยู่บ้านนะครับดูแลแม่ก่อนอยู่เพื่อนแม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องไดหญ้าต้องทำความสะอาด นะครับอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ ผมเองก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังมีทำคลิปก็มีไลฟ์สดให้ FC ได้ดูบ้าง นะครับ เดี๋ยว วันที่30เป็นต้นไปก็ได้เจอกันแล้ว อีก2วัน นะครับอีก2วันเราก็จะได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ คือเราก็ต้องมีช่วงพักช่วง กลับมาดูแลที่บ้านนะครับ เรื่องงานแล้วก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้อากาศมันหนาวนะครับผมก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวไปใส่นะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นเวลาขับรถเนี่ยมันจะทำให้แบบเรา มอไซค์ด้วย นะครับ มันไม่เหมือนรถยนต์รถยนต์มันนั่งมันปิดกระจกมันสามารถปรับอุณหภูมิที่มันไม่เย็นมากได้ นะครับ แต่อุณหภูมิที่อยู่ข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเย็นเนี่ยเราปรับมันอุ่นไม่ได้นะครับแต่ในรถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นมัน ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่มอไซค์ปรับไม่ได้เลยเพราะอยู่ข้างนอกนะครับ ต้องใส่เสื้อคลุมเท่านั้น นะครับ อ่ะ ปีนี้ผมก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพราะว่า นี่ก็เป็นปีแรก ที่ผมได้ตามน้องต้นข้าวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนมาถึง เดือนพฤศจิกายนจะถึงธันวาคมแล้วเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ โอ้โหผมว่าที่กาญจนบุรีคงจะหนาวมากแหละนะครับ อ่ะก็ตามนี้ทุกคนครับก็เดี๋ยวยังไงอีก2วันเราเจอกันนะครับพรุ่งนี้ผมก็มาอ่านข่าวให้ FC ได้รับทราบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ แป๊บเดียวนะครับวันนี้ FC ก็รับชมทางช่องน้องต้นข้าวนะต้นข้าวสุวิยา Official นะครับแล้วก็ ทางช่อง YouTube ต่างๆที่ไปติดตามไปไลฟ์สดน้องให้ดูกัน นะครับหลายช่องทาง นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ